หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้เราอยู่กับราชาเนปจูนนะครับผมเป็นพ่อของชิราโฮชิแห่งเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองครับมีบทบาทสำคัญมากๆเลยในเรื่อง One Piece นะครับผมนะอ่านะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวออกตัวกันนะครับผมจะมาเล่นในส่วนของ challenge นะเพราะว่าใน ไอ ดี ผมนั้นเปิดได้เลเวลหกสิบไม่กล้าเปิดต่อแล้วนะครับผมนะเพราะต้องดองเพชรกันแล้วนะครับผมหมดไปเยอะมากๆเลยทีเดียวนะต้องขออภัยสำหรับใครที่อยากดูเลเวลเอ่อลง rank เอส นะครับผมแต่ถ้าเกิดผมเอ่อมีคนสนับสนุน ไอ ดี เข้ามาวันไหนนะผมจะกลับมาทำคลิปแบบตึงๆให้ดูอีกนะแต่ผมบอกว่าลง challenge เขาก็สามารถโชว์ศักยภาพได้หนักหน่วงมากเลยนะครับ challenge เป็นเลเวลแปดสิบนะครับผมโอเคเอาเป็นว่ากึ่งรีวิวแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าลง challenge นะนะจะเอาสรุปคร่าวๆก่อนนะครับตัวละครนี้ถ้าเจอยามาโตะสู้ได้เลยและสามารถฆ่าได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเขามี skill ที่จะทำให้ศัตรูนะครับผม สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นกับผู้มีพลังผลปีศาจนะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเขาก็สามารถล้าง buff ให้ด้วยด้วยนะครับผมแล้วก็เด้งเลือดนะอืมนะครับผมก็จะอยู่ในธงถึกมากนะครับชิลเออไม่ใช่ชิลขออภัยเป็นเรื่องของ skill สองเนี่ยจะทำให้เอ่อเพื่อนที่อยู่ในอาณาเขตเด้งเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็ล้างสถานะกันเลยทีเดียวนะโอ้โหเรียกว่าดีนะเออเรียกว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ passive ไม่มีอะไรมากครับผมก็เจอพวกตัวเอ่อเขาเรียกว่าตัวผลปีศาจเนี่ย แล้วยิ่งมี shield ด้วยเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความถึกด้วยนี่เนี่ยดู passive แรกนะพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสิบวินาทีนะแล้วฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูที่มีเอ่อ shield นะครับผมโจมตีเรานะต้องมี shield อยู่นะอืมนะผมตัวมี shield มีอะไรบ้างมีเอ่ออุตะนะครับผมมียามาโตะแล้วก็มีเรจูนะครับผมแล้วก็โซบะนะครับผมนะก็มีสี่ตัวที่ที่นึกออกเลยนะไม่น่ามีตัวอื่นแล้วนะอืมประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูใน challenge ละกันนะครับผมแบบเอ่อคิดว่า challenge ก็น่าจะเห็นความสามารถของเขามากๆเลยเหมือนกันครับงั้นก็ไปชมกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับผมอย่างที่บอกบอกกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวเล่นไปในส่วนของ challenge นะครับผมนะก็จะไม่มี rune ไม่มี sup นะครับผมแต่ว่าเอ่อจะเป็นเลเวลแปดสิบก็สามารถใช้ trait ของเขาได้ทุก trait แล้วนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเอ่อ regen ก่อน สี่จุดห้า ปีนั้นมันจะตึงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมฝั่งนู้นมีเอ่อผลปีศาจทุกตัวเลยนะโอเคดึงทมินไปที่เรียบร้อยนะอืมโอเคเดี๋ยวเราต้องไปช่วยบิ๊กมัมก่อนบิ๊กมัมแพ้ยามาโตะนะครับผมโอเค งั้นก็ยัดไปเลยครับฮาโดเคนไม่ไง <laughs> แล้วก็ล้าง buff ให้ไม่ใช่ล้าง buff เออเขาเรียกว่าล้างสถานะให้บิ๊กมัมนิดนึงนะโอเคนะครับผมถ้าเราโดนยามาโตะโจมตีก็จะถึกขึ้นนะครับแต่ว่าเขาต้องมี shield นะเขาต้องมี shield โอเค อืมเห็นไหมพอเราโดนโจมตี skill หนึ่งก็จะเด้งนะครับผมสังเกตไหมให้คุณลองสังเกตเรื่อง skill หนึ่งนะครับโอเคจะเด้งเร็วมากนะครับผมนะคามิฮามิห้าไปแล้ว เปรูตุยไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคอู้เนี่ยครับผมโดนยามาโตะแทบไม่สะเทือนนะแล้วเขามี shield ด้วยนะประเด็นพอเขามี shield เนี่ย เออเรานะครับผมก็จะถึกขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวิว้าวว้าวโอเคมันว้าวมากนะจ๊ะพระเจ้าจอร์จนะครับผมไออินามิมันมันโปป่ะผมไม่แน่ใจนะผมนะโอเคมันมัน warp อย่างนั้นเหมือนโปเลยอะไม่แน่ใจว่ะน่าจะโปนะผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคโดนคิงชนไปนะโอเคแต่เรายังติดสถานะนะครับผมในไงคาเมฮาเมฮาไม่โดน <laughs> โอเคตีเตียวออกตรงออกตรงอืมไม่ล้างให้นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าเพิ่มเลือดให้เพื่อนอุ้ยแต่ยังโดนเอ่อ damage นะครับผมคือมันไม่ใช่เอ่อ skill แบบเลจูอะ มันยังโดน damage นะครับโอเคเนี่ยตีไม่ค่อยมี damage อยู่แล้ว <laughs> ต้องใช้ skill นะครับผมถึงจะมี damage โอเคแต่เราโดนโจมตีก็จะ cooldown คุณสังเกตไหม โดนพวกมีผลปีศาจโจมตีก็จะค่อยๆ cooldown cooldown คาเมฮาเมฮาโอ้โหโดนป่าวะ มันเบานะครับผมถ้าใส่เหรียญผมบอกเลยนะแม่งมีแตกอ่ะเออนะครับผมเป็นสายโล่ที่มี damage กับพวกตัวสายเออเขาเรียกว่าผลปีศาจนะครับผมซึ่งในยุคนี้ผลปีศาจเยอะมากทั้งบิ๊กมัมทั้งคิงทั้งไคโดนะครับผมมันรับมือได้หมดเลยนะรับมือได้หมดเลยนะครับผมโอเค อืมเนี่ยเดี๋ยวคุณดูเปรูอู้เปรูเหรองั้นนี่ skill สองยัดไปมันก็จะ knockback นะครับผมอย่างนี้มันก็ knockback ศัตรูที่เข้ามาก็สามารถ perfect dodge ได้แต่ว่ามันก็โดน knockback ได้เช่นกันอืมโอ้แรงจังเลยเลยเอ่อชื่ออะไรวะเปรูนะครับผมแล้วก็ยัดหน้าไปนะ <laughs> โคตรแรงอ่ะดูเด็ดว่าเปรูเกือบแตกนะครับผมแล้วก็ติด boost พอดีด้วยหลบทมินออกมาอืมโอเคนามิค่านามิไปปะมันเหมือนมันโปรนะครับผมนะนี่ไงมันโปรป่ะผมไม่แน่ใจนะมัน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  warp เร็วมากไอ้ซุดเนี่ยเดี๋ยวมัน lag กว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเรามารีวิวนะไม่ซีเรียสนะครับผมโอ้โหกระเด็นออกมาเลยอืมอะไร skill หนึ่งจะใช้ได้แล้วนะครับผมแต่ผมชอบ cooldown skill สองมากกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันย่นสองให้มันจะดีมากนะสำหรับการโดนโจมตีนะโอเคนี่ครับผมเรียบร้อยฮะมันใครเอาธงจากเราได้นะครับผมบุ้มเรียบร้อยโอเคชนะไปครับสำหรับแมตช์แรกครับผม โอเคครับมาตาที่สองกันนะครับผมเรามีราชาถึงสองตัวนะครับมาดูความถึกกันนะฝั่งนู้นก็มีราชาเหมือนกันแต่แม่งคนละราชานะครับผมนะอรันดราชาอาณาจักรโพรเดนส์นะอืมก็เรียกว่าเป็นราชาเอ่ออลิซเบโลนะครับผมอันนี้ของเราเป็นราชามันแห่งมนุษย์เงือกนะเออควบคุมเรียกว่าเงือกทั้งหมดมนุษย์เงือกทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะครับผมนี่ค่อนข้างจะ แบบว่ายิ่งใหญ่ เลยทีเดียวได้กลางด้วยเดี๋ยวเราเข้ากลางเลยนะครับผมนะ อืมแมปนะครับผมรับมือโซโลได้ไหมก็พอได้นะครับผมนะนี่คืนเต่าไปนะครับผม <laughs> คาเมฮาเมฮานี่ไงอะไรโดนเคียวไปดิแล้วก็นี่ครับผมเด้งเลือดก่อนจริงๆ skill เนี้ยถ้าเกิดเล่นใน rank นะผมว่ามันเอาไว้เอ่อ cover เพื่อนได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบว่าไม่ตายด้วยนะอืมแล้วก็เป็นสายโล่เพียงถ้าผมผมมองว่าเป็นเพียงตัวเดียวที่สามารถรับมือยามาโตะได้ขาดลอยนะครับผมคือเอามาแก้ยามาโตะผมไม่เข้าใจว่ายามาโตะต้องแก้อะไรขนาดนั้นเลยเหรออืมนะครับผมแต่ก็โอเคครับเกมเขาคงมีแบบว่า schedule ของเขาอยู่แล้วนะว่าจะต้องลงแบบมาแก้ทางอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ทีนี้มันก็ถามว่ามันแพ้มันแพ้โซโลไหมนะก็ถ้าเกิดเราเอ่อตัวไม่มีผลปีศาจเนี่ยผมว่าเราเสียเปรียบอยู่นะครับผมเราจะโดนหนักอยู่นะนี่ไงโซโลอืมอุ้ยโดนคลื่นไปนะผมก็คือถ้าเจอโซโลผมว่าถ่วงเวลาเฮ้ยใครต่อยวะอุ้ยเกือบเกือบ เกือบตายนะครับผมแม่งโหมดนี้แม่งต่อยทีเดียวแน่เลยอืมโอเคมันลด def เรานะครับผมโอเคหลบทมินออกมานะครับผมนะโซโลแกเป็นคนละชั้นกันปะเฮ้ย <laughs> แกเป็นคนละชั้นปะโซโลดูดีก็ถึกอยู่นะถึกอยู่นะนะครับผมให้คุณตีต่างว่ามันเป็นใน rank นะครับผมนะโอเคอืมโซโล โซโลอืมอุ้ยลดเขาเรียกว่าลด def เรานะครับผม โซโลมันกันธงยากนะหลบทมินออกมาโซโลบอกเลยว่ามือเราไม่เท่ากันนะผมเราคนละกระดูกคนละเบอร์โซโลเด้เป็นไง ขิงซะงั้นนะหลบเห็นไหมโอ้โหหลบได้แกดูดิผิวผิวผิวมาดิมาดิโซโลมาดิอืมหลบทมินออกมา <laughs> หลบได้สามทีติดแล้วเนี่ย โอเคครับผมอ่านทางง่ายครับโซโลตัวนี้อืมอ่าหลบได้สี่ทีครับผม <laughs> เขาเรียกร่างอัตตานิยมนะครับ <laughs> อยู่ในร่างอัตตานิยมว่ะอืมพอแล้วหลบไม่พ้นแล้วงั้นก็ตีไงกระเด็นออกไปนะครับผมนี่ก็ทำสามารถเอ่อยื้อเวลาอย่าลืมว่าสายโล่มันเป็นต้องต้องฆ่าได้นะคือการยื้อเวลากันธงมากกว่านะครับไปพบแมตช์สุดท้าย โอเคครับตาสุดท้ายนะครับผมก็อยู่ในเรื่องของมนุษย์เงือกนะครับผมนะเออผมไม่แน่ใจว่าจะมีตัวแบบชุดที่สามชุดที่สี่ชุดที่ห้าต่อไปเลยหรือเปล่านะครับผมแต่ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะแบบสุดๆแล้วนะสำหรับเออมนุษย์เงือกมันจะเป็นเป็นเรียกว่าเป็นบอสแล้วนะครับผมเป็นบอสแล้วโอเคมาเลยนี่ไงนะครับผมเดี๋ยวผู้สู้ยามาโตะให้ดูนะครับผมนี่ <laughs> ยามาโตะกระเด็นโอ้ยบิ๊กมวยมาว่ะบิ๊กมวยมันยิงทะลุนะครับผมก็แผนเดิมๆอ่ะบิ๊กมัมอืมโอเคหลบทมินออกมานะครับผมนะบักดอสไปน้องนี่เฮียขึ้นเต่าโอ้โหไม่โดนนะผมเขายังมีชิวนะคือถ้าเราขึ้นเต่ามันก็ยังมีชิวอะไรเงี้ยโอเคแต่เขาไม่มีชิวแล้วเราจะไม่เพิ่ม def นะครับผมอ่าเขาเอาชิวกลับมานะครับผมเราถึกดูดิโคตรถึกเลยโคตรถึกเลยคือตีเจอยามาโตะเนี่ยมันสู้ได้เลยนะครับผมเออสู้ได้เลยมีคนตั้งถามว่าอุตะล่ะนะครับผมอุตะก็ฆ่ายากนะครับผมหมายถึงว่าฆ่าเรายากมากๆเลยนะเพราะเขามีชิวนะอืมไอ้มันดึงมันดึงมันดึงโอเคเดี๋ยวใช้ skill สอง heal ก่อนนี่ครับผมเราก็ใช้ skill นี้ heal แล้วก็ heal ทั้งเราและทั้งเพื่อนนะครับผมโอเคเอาโหแล้วเพื่อนดึงได้ด้วยเป็นไงล่ะเฮ้ยโคตรดีอะไรเงี้ยไล่ธงแล้วก็จบเนี่ยโอ้โห เป็นงานโดนลุมสองยังเอาอยู่อ่ะโดนรุมสองยังเอาอยู่อุ้ยแม่มันเบสอุ้ยมันจะเมเซอร์โอเคอุ้ยผมดอไม่ทันว่ะเพราะว่าอะไรแม่งโดนตัดดอท เซ็งว่ะ โอเคบิ๊กมัมก็เอาธงกับเรายากนะครับผมโอเคแต่ค่อยเติมเกตแล้วก็นี่คาเมฮาเมฮาไปหนึ่งทีดูดิมียามาโตะเรายิ่งถึกนะครับผมคือถ้าแมตช์ไหนมียามาโตะเนี่ยเราถึกแน่ๆนะครับแล้วสีเราชนะทางด้วยนะโอเค skill สองเราเข้าแล้วนะอืมหลบออกมาเนี่ยครับไม่ตายเลยนะมันมันมันเด้งเลือดด้วยนะครับผมมันไม่ตายเลยอ้าวเฮ้ยเราเสียธงนั้นนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนไปไหนหมดนะไม่เพื่อนตายกันหมดนะครับผมนี่ไงกระเด็นออกไปบิ๊กมัมแวบเลือดกลับมาเต็มโอเคนะครับอยากเจออุตะด้วยนะด่านนี้เขามีอุตะนะครับผมแต่ผมอุตะไม่มาปะทะผมมาเลยโอเคแต่อ่ะคุณคุณดูอย่างเจอยามาโตะเนี่ยเนี่ยจบแล้วนะครับถึกถึกเลยอ่ะถึกมากๆเลยนะครับผมก็ไปเล่นกันในแรงได้นะครับสำหรับตัวนี้เวลาเจอยามาโตะนะแล้วมันถึกกับตัวอื่นด้วยนะสำหรับตัวที่มีผลปีศาจมันก็ถือว่าใช้ได้นะผมใช้ได้แต่มันเป็นตัวที่โดน knockback นะครับผมแล้วก็โดนสถานะนะถ้าโดนฐานะไปก็เจ็บอยู่เจ็บเลยแหละไม่ได้เจ็บอยู่เจ็บมากๆเลยนะครับผมโอเคปะทะบิ๊กมัมนะครับผมใหญ่ชนใหญ่เลยนะนี่ skill สองสำคัญนะครับผมพยายามเน้น skill สองด้วยละกันโอเคงั้นก็คลื่นเต่าทมิฬไปโอ้โห บิ๊กมัมแต่ก็ฆ่าไม่ได้ว่ะฆ่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มี damage คุณคิดดูถ้าถ้าตัวนี้ใส่เหรียญ damage จะเป็นไงเออลองคิดดูนะใส่เหรียญแบบไม่ใช่เหรียญ damage โทษทีใส่ op damage อะนะครับผมคืออาจจะไม่เน้นเลือดเป็นโจมตีกับป้องกันไปเลยนะครับผมโอ้ก็ใช้ได้นะเออแล้วก็เหรียญอาจจะเป็นเซตไคโดก็ได้นะครับผมเพื่อใช้คลื่นเต่าได้แบบเร็วมากนะครับผมนะนี่ปล่อยออกไปมันจะแรงนะครับผมถ้าเทียบสเกลพลังแล้วมันแรงมากนะดูดิแล้วก็ตามด้วย skill สองโอเคครับน่าจบไปนะเหมือนจะแพ้นะครับผมเหมือนจะแพ้ <laughs> เหมือนจะแพ้นะไม่เป็นไรกันธงให้ดูนะครับผมสำหรับแบบนี้เดี๋ยวถ้าผมได้แบบซับหนาๆมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกแบบ full option นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。